มาพร้อมยังนับ 1 2 3 นะจบแล้วเหรอ
จบไปแล้วพร้อมเลย
จบไปแล้วครับ
เฮีย จบจบจบลาก
โอ้โห
ไม่เป็นนักแก๊งไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราเน้นลากออกเลเบลเราเน้นลากโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยคนเยอะ
โอ้โห
เน้นลากออกเลเบล
เอ้ย
อันนี้คือเราคุย
มาเยอะจังวะ
เราดิวกันว่ายังไง บอกกูด้วยบอกกูด้วย
คันไหนคันไหนเราคันไหนเราเฮ้ยเฮ้ยผิดคันจะโหล ไปนึง
อ๋อ
ไปนึงผิดคัน
มาพี่ชาย
เจอกันเลเบลครับเจอกันเลเบล
ต้องไป
ไปเลยไปเรา
พี่
ทีมเรา
เจอกันเลเบ
ฟังบอยอเล็กด้วย
อ่ะพี่เราสบายเลย
ลอย่ามาตามคันอื่นไปหมดแล้ว รัดเข็มขัดด้วยรอบเนี้ยอย่าลืม ตามอยู่ตามอยู่เนี่ยชัดตูดมันอยู่
สวัสดีครับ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 
อยู่เลเวลแล้วอยู่เลเวลแล้วไอออกเส้นนี้แล้วไฮเวย์แล้วมาช่วยหน่อย
ออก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 กำลังตามกำลังตามนี่โดนมันแทนแล้ว
ออกไล่นุ่นเต็มเลย
ไหนอะนู่นอยู่ไหนนี่ออกไฮเวย์แล้วเนี่ย
ไฮเวย์แล้วอยู่ไฮเวย์แล้ว
เวย์แล้วออกไฮเวย์แล้วของนุ่นมีคันนึง
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะพี่
เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเราคันนึงอีกคันนึงไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เลเบล
อ๋อไปถึงเลเบลแล้วเหรอ
สามคนเอาไม่อยู่ตำรวจสามคนเอาอยู่บอกแค่นั้น
<laughs>
มาถูกคนกูมาถูกคน
จู้
เนี่ยจะถึงเลเบลแล้วเต็มตัว
ถึงแล้วฉันถึงแล้ว
คนอื่นอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วเลเบล
จะถึงแล้วจะถึงแล้วพี่
จะเอามันตรงไหนอ่ะเอาในเลเบลไม่น่าได้นะ
เลเบลหน้าเลเบลหน้าเลเบล
หน้าเลเบลเลยโอ้โหเจอกันหน้าเลเบลถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคโอเค โอ้โห
เอาพอจอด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 
พี่อาร์มช่วยดี
จอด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 ลงไปเอามันลงไปเอามัน
จอดจอด
ไอตัวไหนอ่ะพี่ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ได้เอามันก่อน ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เปิดแล้วนะผมเปิดแล้วนะ เนี่ยบุกเว้ย
เอาตายหมดเลยเหรอเหลือด้านหลังเหลือด้านหลัง
เอ้ย หลังหลัง
ชิบหายชิบหายกูพลาดไปโตตาย
ผมแบบเพื่อนผมก่อน
ตายหนึ่ง
เอารถตำรวจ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 ล็อกปะ นี่รถตำรวจไปล็อกไปไปไป รถ
เขาล็อกว่ะคันเนี้ย
ขอไปชุบก่อนนะ หาหมอก่อน
พาไปชุบพาไปชุบไอ้เหี้ยเออฟาดไปโดนตาย
ทะเลทรายก็มีไปไหนกัน
เออ
มาทะเลทรายลงมาทะเลทราย
เอาโรงพยาบาลทะเลทรายใช่ปะ แล้วหมออ่ะหมออยู่ปะ
หมออยู่หมออยู่
หมออยู่ปะ โอ้โหมันจ้าซะเหลือเกิน
บอกว่าหมออย่าบอกว่าหมอไม่อยู่ นี่นี่มี
หมอ ไม่อยู่อ๋อนี่ไงหมอคุณหมอครับจุบเพื่อนผมได้ครับ
อันนี้มาจากไหนครับ
เอ่อมาจาก มาจากคุกใหญ่ครับ
ขอบคุณ ขออนุญาตใส่บิล
ฟักพี่ฟักอยู่ไหนได้รถตำรวจมาปะ
ได้ได้ได้
สุดยอด
มันมีคันหนึ่งล็อกอ่ะเลยไม่ได้เอามา
ฝากด้วยนะครับ
นี่ถ้าตำรวจตายทีนี้ตำรวจก็มากันเยอะเลยดิ
น่าจะมั้ง เราไปตีตำรวจที่สนปะล่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอขอบคุณครับ
ไม่ตำรวจมันต้องมาเอารถคืนเว้ยมันจะ story ต่อเนื่องอยู่นะตำรวจต้องมาเอารถคืนอ่ะคือขับล่าเอารถคืนอ่ะ
อันนี้ขอเบอร์ท้ายหน่อยครับ
ใช่เหรอ
444ครับ
ใช่
ตำรวจจะมาเอารถคืนเหรอ
1444 ครับ
รถคืนมันพาไม่ได้
ฉีดตูดด้วยได้ไหมอะครับ
ฉีดไม่ได้ครับเอ้ย
ฉีดได้ไหมครับจะฉีดได้ไหม
เพราะว่าตรงนี้มันเลเบลด้วยมันแบบว่าไม่ใช่
ฉีดไม่ได้ครับตามกฎครับ
safe zone อะตำรวจต้องมาเอารถคืน
ผมนอนก็ได้ครับ
ต่อ
พี่บินให้ใคร
คุณหมอครับฉีดให้หน่อยได้ไหมคุณหมอฉีดให้หน่อยได้เปล่า
ไหนเนี่ยเจอไหนเนี่ย
หน้าโรงพยาบาล
ฉีดให้ใครครับ
โรงพยาบาลไหน
ฉีดไม่ฉีด
ทะเลทราย
โรงพยาบาลทะเลทรายโอเคมาร์กแล้วกำลังไป
จะฉีดไม่ฉีด
จะฉีดไม่ฉีดคุณหมอ
เพิ่มปะ
มาดิมาฉีดเร็ว
เขามาทุบตำรวจยังอ่ะ
คุณหมอ ฉีดไหม
อุ้มเอ๋อตำรวจเลยวะหยอก
ไม่ก็คือเงียบไม่รับมุกโอเค
โอเคครับไม่ฉีดก็ไม่ฉีด
ไม่ใช่ไปไหนต่ออ่ะพี่เปียก
เขาวอ เขาวอ เขาต้องหนีต้องให้ตำรวจมาเอารถคืนน่ะ เอาไงต่อนนท์เดี๋ยวบอกเอาไงต่อ
ไปพี่ดิ
หึ
บอกอร่อยว่าพอชุบไปแล้วเสร็จแล้วว่าให้มาล่ามาเอารถคืน
โอเคโอเค
ต่อที่รถตำรวจอ่ะให้เอาคันนั้นไปเลย
โอเค